สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายเมฆกะสิพามาแกงเห็ด แกงเห็ดรวม แกงเห็ดรวม ตำพริกใส่ก่อนพี่น้องจ้า พริกโขลกพริกใส่ หนึ่งกับหนึ่งเฮ็ดกินทุกอย่างล่ะพี่น้องเนาะอาหารอีสานบ้านเฮา ก็สิแกงเห็ดรวมล่ะพี่น้องมื้อนี้ ตะไคร้ใส่ก่อน ตะไคร้ใส่พี่น้อง ตะไคร้ใส่สิได้หอมผักนางตูใส่ทีหลังผักตูแห้ง <laughs> ยายแม่ลืมเว้าสู่ฟังยายไอ้ยายลืมเว้าพี่น้องจ้ะยายแม่เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ใหม่เด้อจ้ะอืม อย่าลืมยายแม่เด้อถ่ายอันหน้าโปรไฟล์ใหม่กับลูกสาวลูกสาวใหญ่กับลูกสาวน้อยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะว่าลูกสาวเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องเพราะปานใดดอกพี่น้องก็เลยขอเพิ่นว่าเออถ่ายออกหน้าโปรไฟล์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นก็อยากเห็นลูกพุ่นดอก อืม ก็เลยถ่ายได้เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์พี่น้องจ้ะ <laughs> ยายมีก็คือเก่านั่นแหละจ้า ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือไปก่อน แกงเห็ดพี่น้องจ้ะ สดร้อนๆเนาะ อ๋อนี่ก็แนวกินลูกคือเก่านั่นแหละจ้ะ ตอบคอมเมนต์เพิ่นว่าเออยายแม่เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์อีหยังว่าซั่น หรืออันจำบ่ได้นะอ๋อจำได้คือเก่านั่นล่ะยายแม่ก็คือเก่านั่นล่ะ บ่ลืมดอกก็ซื้อคือเก่าล่ะ Melly Happy คือเก่าเด้อจ้า เปลี่ยนแต่หน้าโปรไฟล์ซื่อๆหน้าโปรไฟล์ลูกสาวหล่า ลูกสาวใหญ่กับลูกสาวหล่า แกงอัน สดบ่ได้แกงโดนแล้วมีแต่นึ่งแต่ ผัด แต่ซุปแต่เฮ็ดแจ่วไปซั่นพี่น้องบัดนี้ก็สิแกง ปลาร้าขวดใหญ่ข่อยคือเก่าล่ะพี่น้องนี่พู้นนะ พู้น อันซ้อนนำบ่มาเด้อมาเอาไปกินผู้ใดบ่มี <laughs> มาแตะบ้านเฮา กลับไป ปีหน้านี่ก็สิเอามาอีกแล้วพี่สาวยังเฮ็ดไว้หลายบัดทีนี้พี่สาวเลาเลาเฮ็ดไว้บัดนี้ ใส่ปลาร้าหลายๆก่อนพี่น้องมันสิได้นัวเนาะคันใส่น้อยบ่พอปลาร้าบ่แซ่บเดะแกงเห็ดนะ แกงเห็ดรวมพี่น้อง ทุกเห็ดเลยเห็ดเผิ้งหวานเห็ดโอ้ยสุดแนวเห็ดพี่น้อง หลายอย่างเห็ดรวมเลยมื้อนี้ ใส่ปลาแดกนัวๆนี่แซ่บพี่น้องนี่ เอามาปีละปุกเดี๋ยวปีนี้ก็เอาปุกนี่ละมานะก็ยังอีกอยู่ปุกนึง มันกินบ่เบิดอยู่ ตอนไปเที่ยวอันฮอลแลนด์เขาก็ซื้อปลามาปลาปลาตะเพียนน่ะพี่น้องมันมีขายเนาะอยู่ตลาดปลาฮอลแลนด์เนาะก็ซื้อมาเฮ็ดไว้ยังบ่ได้กินได้ปีได้ปีนึงแล้วตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่ อืม อันนี้เอามาจากบ้านเฮานี่พี่น้อง แกง เด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดฮ้อนๆน้ำยายแม่สดฮ้อนๆนำกันจ้ะ แกงอีสานบ้านเฮาสดฮ้อนๆ อืม ตำแจ่ว เผ็ด แกงก็แกงสดกินอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้องเพราะว่า <laughs> มีผู้ใดกินนำดอกลูกเต้าก็บ่กินนำคุณสาก็บ่กิน แกงใส่ผักติ้วฝรั่ง เห็ดก็ลอยล้อลงแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ยังพอได้เก็บอยู่ดอกคำบ่หลายคือเก่าพี่น้องจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาอันเป็นกำลังใจ Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณ อยู่สู่ ทุกประเทศแหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ประเทศไทยเฮาประเทศอยู่เยอรมันอยู่ทุกประเทศล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจ Melly Happy พี่น้อง รู้สึกว่าสิเว้าหลายๆ อย่าฟ้าวสั่งเด้อ <laughs> แกงเห็ดกินนำกัน <laughs> เพิ่นว่าลางเที่ยนี่อันเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะว่า เฮ็ดไปหลายๆบ่แกงให้กินให้เบิ่งบ่เฮ็ดกินให้เบิ่งข้อยเฮ็ดอยู่เดะพี่น้องจ๋าข้อยเว้าทุกคลิปนั่นแหละมันสิอยู่ท้ายคลิปจ้ะ การเฮ็ดอาหารข้อยสิอยู่ท้ายคลิปส่วนมากข้อยสิลงในท้ายคลิปจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ว่าข้อยเก็บมาแล้วก็ฟ้าวมาล้างล้างล้างแกงกินลงเที่ยก็ใส่ท้ายคลิปเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งบ่จบคลิปก็สิบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้เห็ดก็สิบ่หลายดอกล่ะเห็ดมันก็เริ่มเบิดแล้วเนาะที่แรกว่าสิแกงใส่น้ำยานางเนาะอือเว้ากัน ก็เลยคิดว่าโอ๊ยแกงใส่น้ำธรรมดานี่ล่ะว่าดอกอือ แกงใส่น้ำยานางมันต้องใส่หน่อไม้พร้อมเนาะพี่น้อง กองปลาแดกปลาร้าแกงแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องจ้ะแกงเห็ดต่างแดนชีวิตยายเม ลูกเต้าก็ไปโรงเรียนเบิดแล้วยายเมก็เลิกจากการจากงานมาก็มาแกงเห็ดกินบัดนี้เก็บมาแล้วก็มาแกงกินพี่น้องจังซี่แหละเนาะข้อยก็มักกินจังซี่พี่น้องจ้าเว้าก็เว้าเนาะอืมก็มักกินแบบจังซี่กินอีสานอีสานบ้านเฮาเนาะแต่ก็ขอโทษเด้อจ้ะเพราะว่าข้อยบ่กินนั่นพวกเนื้อวัวเนาะข้อยบ่กินข้อยสิกินแต่เนื้อหมูบ่หลายเทื่อแล้วล่ะมันก็เลยมากินแต่พวกปลาพวกเห็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะข้อยเก็บไว้หลายๆนั่นล่ะพวกเห็ดพวกหยังจังซี่นะกองแล้วเราเหี่ยเพิ่นนี่ก็เอาไปทิ่มบัดทีนี้แกงเที่ยเดียวเลยพี่น้องอืมยังก็บ่อุ่นกินก็ได้นี่ทุแนวเห็ดที่นี่พี่น้องจ้ะใส่ผงปรุงรสจักหน่อยก่อนพี่น้องจึงสิได้นัวขาดบ่ได้ผงปรุงรสใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดน้ำยายเม่จ้ะแกงเห็ดสุกินแล้วจ้ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องแกงเห็ดสู่พี่น้องกินแกงเห็ดเก็บมาจากป่าธรรมชาติจ้ะนี่พี่น้องผักติ้วฝรั่งนี่ก็เก็บมาเนาะเก็บมาก็สิใส่บัดนี้คือผักติ้วฝรั่งใส่หลายเพิ่นสิส้มเด้พี่น้องใส่ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะคันบ่พอเราจั่งมาใส่อีกก็ได้ติ้วฝรั่งเสร็จแล้วพี่น้องจ้าบัดทีนี้ใส่ผงนัวลงไปใส่หลายๆมันยังแซ่บใส่น้อยมันบ่แซ่บติ้วฝรั่งใส่ลงไปผักนางตูกับผักกะแยงข่อยพี่น้องเพิ่นแห้งแล้วเนาะยองใส่เลยฝากมาจากบ้านเฮาที่เมืองไทยพุ่นน่ะแล้วแล้วพี่น้องบัดที่นี้แล้วแล้วพี่น้องแกงเห็ดยายแม่ เสร็จแล้วแกงเห็ดรวม หอมห่วยๆหอมมัน ผักนั่งตูผักกระแยงเขาก็ใส่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ลูกสาวหละลูกสาวใหญ่ลูกสาวหละ โอ้ยแล้วเบิ่งอากาศพี่น้องจ้า โอ้ยฝนตกลิ้น อืมฝนตกลิ้นพี่น้อง อืม ส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว อืม แกงเห็ดกินเรียบร้อย เจ้าของก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องไทยบรรยากาศยามมื้อเช้าสวยๆ <laughs> สวยแล้วเด้พี่น้อง อืม โอ้ยบรรยากาศแหม อืม เขา ป่าก็เปียกมุดอยู่เด้นี่ อืม ฝนตกลิ้นหน่อยแซะอยู่พี่น้องจ้า ตกคักตกแน่ มาถ่ายทั้งระเบียงบ้านยายเมสู่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเพื่อนบ้านเขาเจ้าปลูก กอไผ่ ฝนตกลิ้นพี่น้องจ้าโอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องยายเมกินข้าวกินน้ำกันจะไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วจ้า